ไหนแม่ขอดูหน้านี้หน่อย ไหนโชว์ โอ้พระเจ้า พวกเรากำลังจะไปไหนนะวันนี้ รับสมุดพกที่โรงเรียน ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นเลย ไหนอ้ำข้าวโชว์หน่อยสิ อ้ำเจอกันที่โรงเรียนครับ สกายบอกว่าอะไรนะ สกายจะถืออะไรนะ
ถือข้าวเกรียบ
ให้ใครครับ
ให้คุณคร
เหรูอคะ ป่ะเดี๋ยว ไม่ได้เจอคุณครูหลายวัน ไม่ได้เจอคุณครูหลายวันคิดถึงไหมครับ คิดถึงขนาดไหน คิดถึงขนาดไหน ว้าว ว้าว ถึงแล้ว ถึงแล้ว
กลัว
กลัวอะไร
กลัว
กลัวคุณครูทำไมเหรอ
ตี
ตีสกายด้วยเหรอลูก จะถึงยัง ดีใจปะดีใจปะตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมครับ โรงเรียนใครเนี่ย โอ้คุณครูนั่งรอกันเต็มเลย คุณครูนั่งรอกันเต็มเลยแล้วตอนนี้ ถึงแล้ว มาเอาผลสอบ มาเอาผลสอบโรงเรียนสกาย เออเดี๋ยวนี้ โอเคหน่อยรู้
Stay here. We will play on the slide there. เล่นเหรอจะเล่นเหรอ โอเคมารับคนโอเคไหม จะอยู่โรงเรียนเหรอ ใช่เหรอ ไม่เหนื่อยเหรออยู่โรงเรียนไหมเล่นไหม ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยร้อนเหรอ You will cry? You will cry? ยิ้มหน่อย Oh no. You stay here? Huh? You will stay here? No more mommy. Mommy will uh, pick up you in the afternoon.
ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ดีใจไหม ตื่นเต้นปะ
เพื่อนไหนอ่ะ
เพื่อนๆไม่อยู่อะสิลูก อันนี้เกรดของสกาย เดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันที่บ้าน ว่าจะยิ้ม หรือจะยังไงกันนะ หันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิสกายว่าเกรดเป็นยังไงบ้าง
เกรดเต็ม
โอเคไหม
ทำทางไหม
<laughs> ไหน ขอแม่ดูหน่อย ขอแม่ดูหน่อย
ขอดูเรื่องนี้ไหม
โอ้พระเจ้า my god
ดูได้ดีไหม
ใช่ดูหน้านี้มาให้แม่ดูหน่อยเร็ว
แม่ดูหน้านี้ไหม
ขอดูหน่อย โชว์ให้แม่ดูหน่อยครับ ไหนแม่ขอดูหน้านี้หน่อย ไหนโชว์ โอ้พระเจ้า